ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่คุณต้องหลีกเลี่ยงโดยด่วนถ้าคุณไม่อยากเป็นฝ้าต้องฟังคลิปนี้ตอนนี้เลยค่ะ คนที่มีปัญหาฝ้าอายุมักจะเลย สี่สิบ ปีขึ้นไปถูกไหมคะ ด้วยความเสื่อมตามอายุเนี่ยวัยนี้ก็จะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงทำให้ผิวอ่อนแอบางลงได้ง่ายเช่นกันจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเพื่อไม่ให้ไประคายเคืองต่อผิวนะคะ มันจะไปกระตุ้นทำให้เราเกิดฝ้าได้ หนึ่ง พาราเบนค่ะ เป็นสารกันบูดในเครื่องสำอางชนิดหนึ่ง พาราเบนอาจมีผลทำให้ฮอร์โมนเพศของเราไม่สมดุลเกิดขึ้นได้ ซึ่งมีผลโดยตรงทำให้เกิดฝ้า สอง น้ำมันหอมระเหยบางชนิดทำให้ผิวของเรานะคะไวต่อแสงมากขึ้น เช่น น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด มะนาว เกรปฟรุตเป็นต้น สาม เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองได้ง่าย ส่งผลให้เป็นฝ้าได้ สี่ น้ำหอมสังเคราะห์ที่อยู่ในเครื่องสำอาง ตรงนี้นะคะเราอาจจะไปใช้น้ำมันหอมระเหยที่มาจากธรรมชาติแทนได้ค่ะ ห้า เครื่องสำอางที่มีสารทำให้ขาวด้วยไฮโดรควิโนนนะคะ ใช้ไปนานๆอาจทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองได้ หก เครื่องสำอางที่มีปรอทเป็นองค์ประกอบ ส่วนมากมักจะเจอในเครื่องสำอางที่มีราคาถูกและต้องการให้เห็นผลไว แต่ใช้ไปนานๆนะคะ ฝ้าก็จะเกิดขึ้นมากกว่าเดิม ปรอทนี่น่ากลัวมากๆนะคะ ถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วเนี่ยรักษาได้ยากมากๆ แต่ยังมีสารอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราหยิบยกมาพูดไม่หมด เอาเป็นว่าถ้าใครมีปัญหาฝ้าอยากจะปรึกษาก็ถามใต้โพสต์ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากปรึกษาแบบสุดแสนจะส่วนตัวสามารถทักไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ช่องดีโตเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ